ฮะ ไม่มีแก๊งหรอเหลือจะเชื่อเอาดีสิบวิท้ายเก็บฟรีเหรอเนี่ย แอะแอะว่าไงนังเชียร์
อ้าวมาไงเนี่ย
<laughs> อ๋อมีไฟจัดอ่ะมีไฟจัดอ่ะ
เอ้
ไอ้บัสมาเซลฟี่ดิน้อง
ยโอ้ ผมไม่รู้เลยนะว่าพี่มาเนี่ยพี่มา
อ้าว
แม่งมาเก็บฟรีนี่หว่า
ฮัลโหลมึงจะมาหลอยเก็บเหรอ
รออะไรไม่มีใครมาผมก็มาหลอยดิ พี่โกปะเนี่ย
ก็อยู่น้อง
อ๋อผมไม่รู้นะว่าพี่มาผมไม่ได้นี้ด้วย
ไอ้บัสเก็บเลย สรุปยังไงบ้างอ่ะได้คุยกันบ้างยังได้คุยกับคนในแก๊งบ้างยัง
คุยกับใครพี่
คนในแก๊งอ่ะหรือไม่ได้คุยเลย
คนในแก๊งเหรอไม่รู้พี่ผม
อืม
ผมว่าจะจะวันนี้มาผมผมจะออกแล้วพี่
ออกที่ไหน
ออกที่เนี้ย
ออกทำไม
ไม่เอ้าผมไม่ได้เล่นที่นี่แล้วไง ผมจะไอ้นี่นู่นไปไปเล่นที่นู่นอ่ะหลุยซิตี้ผมจะไปเล่นเซิร์ฟยิงปืน
ที่ไหน เอาดีๆ
ใช่ใช่ผมคุยกับพี่ตอนแล้วพี่ตอนเออก็ว่าเออถ้าไม่ได้ทำอะไรก็มาเล่นที่นู่น
แล้วแก๊งมันจะไปยังไงต่อ
ผมไม่รู้เลยพี่ผมกะว่าไปเล่นนู่นอ่ะ
คือไปอยู่ SMD ที่นู่นเหรอหรือว่าไง
ไม่ไม่ไปทำแก๊งเองพี่ที่นู่น
ทำแก๊งเอง
ใช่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  ทำแก๊งเล่นที่หลุย
อืม
แต่ก็เอาคนที่เนี่ยพี่ไปเขาน้องๆในแก๊งที่อยู่ที่นี่เขาก็ไม่ไม่ได้อยากเล่นที่นี่กันแล้วพี่มันก็อยากไปเล่นที่อื่น
อืม
หมดไฟกันแล้วมั้ง
ถามทุกคนแล้วเหรอพี่ถามพวกลีโอมันก็ยังอยากเล่นกันอยู่นะพวกไอ้เฉินพวกไอ้ลีโออะ
มันมันก็ส่วนหนึ่งไงพี่แต่ว่าในในในส่วนที่ว่าผมไปคุยแบบไม่ใช่ทุกคนนะแต่ก็คุยกับ คนที่แบบที่อยู่กับผมอะที่อยู่กับแบบว่าคุยกันประจำอะ
แล้วคือยังไงแล้ว แล้วพี่ต๊อดมันบอกมันบอกให้พี่ทำต่อแล้ว แล้วเขาเอาไปเป็นสิบคนเนี่ยนะแล้วมันจะไปยังไงต่อน้อง
ผมไม่รู้อ่ะพี่อันนั้นอะแต่ว่าจริงๆอะผมผมก็ไม่ได้อยากเล่นที่นี่แล้วพี่อยากพักละ
อืม ใครไปบ้างอ่ะ
มีน่าจะมีผมเจรอ แล้วก็ วันนะผมต้อง
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอกันที่แลนด์ก็ได้ไปไปเอง
ไหน แล่ไหนดิ
อย่าไม่ไม่เอาแลนด์อื่นนะน้องแลนด์อื่นนะ
แล่
เพราะมึงมากูว่าน่าจะลั่นทุ่งอ่ะแลนด์น้ำเงินอ่ะ
ไหน แล่ไหนแล่ไหนแล่ไหน
ไปไปแลนด์แดงก็ได้ไปเดี๋ยวไปเจอแลนด์แดงก็ได้
โอเค
ก็คือผมเนี่ยแหละ เอาจริงๆนะ
อืมมีไฟจัดได้ด้วย
เพราะว่าผมมาเล่นเนียนไง
งงแตงฮัลโหลไปก่อนเด้อพี่เกต
โอเคครับ
อะไรวะนี่ เอาออกสิบสองคน เหลือกี่คนวะ คนที่จะพักอีกอะไรอีก <coughs> เอาจริงไม่ต่างจาก ไม่ต่างจากการเริ่มทำใหม่เลยนะ <coughs> ไม่ต่างจากการเริ่มทำเริ่มทำใหม่เลยนะนี่ ไม่ต่างอะไรจากการเริ่มทำใหม่เลยอะ ฮัลโหลแล้วทูเรสโมเนี่ย กูต้องคืนใครเนี่ย กูใช้ตั้งแต่ story อ่ะ ตั้งแต่ story บอลเทนอ่ะกูดูกูเอารถมากี่อาทิตย์แล้วเนี่ยไอ้เหี้ย กูจ่ายจุกแล้วมั้ง ไอ้เหี้ยกูไม่รู้จะไปคืนใครเนี่ยแม่งไม่มีใครมาติดต่อหรืออะไรเลยกูไม่รู้จะไปติดต่อใครเนาะว่ารถมาจากทางอ่ะไอ้เหี้ยรถใครวะ กูใช้มาตั้งแต่ story บอลเทนอ่ะกูดู <laughs> ไอ้เหี้ย จ่ายจุกเลยมั้งนี่ไอ้สัตว์ห่วย ไอ้เหี้ย ใครอยู่ในเมืองบ้างวะเนี่ยพวกเราอะ
ไม่น่ามีอะพี่ผมเมื่อกี้ผมเข้าวอลไปเห็นไอ้แมนัทคนเดียว
อืม ก็คือยังไงก็คือจะไปทำแกงที่นู่นเหรอ
ใช่พี่ใช่ใช่ครับ
อืม แล้วอันนี้คือประชุมประชุมกันไปยัง หรือว่ายังไม่ได้คุยโดยรวม
ยังไม่ได้คุยโดยรวมพี่
มันก็ตัวหลักๆของนั้นนะที่ออก แล้วมึงออกกันแก๊งมันจะไปยังไงต่อนี่
แม่ผมคิดว่าผมก็คิดว่าเขาพักกันแล้วนะเว้ยที่เนี้ยจริงๆนะพอรู้เพิ่งรู้เนี่ยนะว่าพี่ฟ้าจะทำต่อ
อ่ะไอ้เฮียก็พี่ตอนเขาเพิ่งคุยกับกูไปเมื่อวันสองวันที่แล้ว บอกเออพี่ฝากทำ SMD ที่สตาร์ด้วย
ไม่ได้บอกอะไรผมเลยนะในนี้จริงๆเลย
อะไรของเขาวะ เอาจริงๆมันไม่มีคนช่วยกูทำมันไม่ไหวนะเว้ยเพราะว่า ตัวพี่เองอ่ะพี่ก็ต้องเข้าไปทำ SMD ที่ดาวนะไอ้ยาร์ดน่าจะคุยกับเองเปล่าไอ้ยาร์ดลูกเองอ่ะ
ไอ้ยานมันบอกว่าพี่ไปทำที่ดาวนะ
ใช่ที่นี่ก็ต้องทำเพราะว่าที่ดาวอ่ะมันแก๊งมันจะแตกแล้วแต่ว่าพี่อ่ะมีคนที่เอามาเข้าอยู่ SMD ที่ดาวอ่ะก็คือพี่อ่ะจะอยู่ SMD สองที่เลยทั้งดาวทั้งสตาร์เลยไง เราที่เนี้ยถ้าสมมติว่ามันไม่มีคนช่วยกูทำอ่ะมันไม่ไหวนะ เพราะตรงนั้นมันไม่ได้มีหัวไงที่ดาวอ่ะ
แต่ว่าพี่ตอนบอกผมว่าแกบอกว่าถ้าที่นู่นไม่ไม่ได้ทำอะไรพักพักมาก่อนก็ได้เขาบอกผมอย่างเงี้ย
ที่ไหนคือพี่ตอนเขาหมายถึงที่สตาร์ถูกไหม
มาเล่นที่นี่เออเขาใช่เขาชวนผมไปเล่นที่นู่นบอกพักที่นี่ก่อนก็ได้ สาระเลยอันนี้จริง
อืม เราจะไปยังไงต่อ
ๆโอ้แล้วพี่ทำสองที่ด้วยดิใช่ไหม
อืม เอาจริง STAR TOWN ที่ไม่มี SMD กูว่ามันก็เหมือนไม่ใช่ STAR TOWN นะเอาจริงกูบอกเลย ไม่เป็นไรก็ <coughs> เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวมารวมคุยกันก็ได้บัส
เออคุยกันอีกทีดีกว่าพี่ฟ้าผมว่า
อืม วันนี้เองยังไม่ต้องออกค่อยเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้รวมคุยกันก่อนว่าจะยังไงกันต่อเดี๋ยวนัดทุกคนเข้ามาแล้วกันพรุ่งนี้
นะครับพี่นะครับ ได้พี่ได้ครับ
เพราะว่านี้เดี๋ยวพี่ต้องไปเคลียร์เรื่องที่ดาวด้วยไง SMD ที่ดาวอ่ะ
ได้พี่พี่เคลียร์ที่นู่นเสร็จก็ได้แล้วเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวคืนนี้นัดในกลุ่มก่อนก็ได้พี่ให้มา
อืม
ถ้า
นั่นแหละ
ถ้าพี่กี่ทุ่มกี่ทุ่มพี่จะมากี่ทุ่มผมได้นัดไว้
สองสามทุ่มก็ได้พรุ่งเนี้ย
สักสามทุ่มแล้วกัน
เออบอกให้มามายืนมายืนแลแดงก่อนก็ได้แล้วน้ำเงินดับเบิลเฮดมันไปยึดแล้วตรงนั้นอ่ะ
ปล่อยให้เขาไปเลยพี่
อืม <coughs> แล้ว SMD หญิงอะ
มาเลย แล้วนี่ดีหญิงไม่รู้พี่ผมไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
ไม่ได้คุยกันบ้างเลยเหรอ
ผมผม ผมเพิ่งเข้าเมืองมาวันเนี้ย เข้ามาเคลียร์ของที่ยืมเขาเนี่ยเออ
ตั้งแต่วัน ตั้งแต่วันจบ story อะนะ
ใช่ผมเข้ามาเดิมพันแค่ครั้งหนึ่งแล้วผมก็ออกแล้วผมก็ไม่ได้เข้ามาอีกเลยผมไปเป็นตำรวจที่ประเทศไฮเปอร์อะ ไม่ได้ทำอะไรเลยผมไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้เข้ามาเล่นเลย ไปเล่นยิงปืนเมื่อวานอยู่กับพี่ตอน ผมไปรับของก่อนพี่ต้องเอาไปคืนทางเล
เออฮังอยู่ปะฮังอยู่ปะพี่จะเอารถให้ด้วย
อยู่มั้งพี่น่าจะอยู่น่าจะอยู่เบอร์อะไรไม่ต้องรับเดี๋ยวผมไปรับของเบลล่างก่อนนะครับ
เดี๋ยวโทรให้ โอเคโอเค อะไรกันวะกูงงไว้เฮีย งงจัดเลยกูงงแต๊กไอสัตว์อะไรกันวะ คือตอนแรกอะ <coughs> ผมอะเพิ่งคุยกับน้องไปเมื่อวานที่ดาว คือตอนแรกอะ SMD ที่ดาวอะไอหลุยอะเป็นคนทำถูกไหมอ่าแล้วตอนแล้วตอนหลังอะก็คือมันมีหัวมันมันมันมีมันมีคนนำได้ขึ้นมาแทนไอหลุย ตัวหลุยมันก็เลยไปเล่นอยู่ซาเวียพักนึงแล้วน้องมันก็ไม่ไหวเพราะว่าเล่นสองเมืองอ่าทีเนี้ยพอหลุยมันกลับมาดาวอะแล้วหลุยมันเห็นว่าแก๊งอะมันก็อยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีไม่ต้องมีมันนำมันก็เลยมาอยู่ฮิโรชิกับผมที่ดาวอะเออ จะเรียงไทม์ไลน์ให้ฟังแล้วทีเนี้ย หลังจากหลังจากที่หลุยเนี่ยมันมันไปอยู่อ่าก็คือหลุยอะมันมาอยู่กับพวกผมประมาณเดือนกว่าๆสองเกือบสองเดือนเนาะ มันก็ออกไปอยู่เทียเพราะว่าเทียเนี่ยเหมือนพวกหัวหัวเนี่ยไอ้หลุยมันก็สนิทกับเขาพวกเจอพวกอะไรอ่ะก็คือเขาจะพักช่วงต้นปีก็คือเขาจะเลิกเล่น FiveM กันแล้วต้นปี ไอ้หลุยมันก็เลยจะไปเล่นกับเขาบอกว่าเออพี่พี่ป้าผมขอไปเล่นกับเขาสักสี่ห้าเดือนได้ไหมเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะพักแล้วผมก็อยากเล่นกับเพื่อน เขาก็จะเลิกเล่น FiveM กันแล้วจะพักกันแล้วอ่าโอเคตัวหลุยมันก็ไปอยู่เทีย อืมทีเนี้ย <coughs> SMD ที่ดาวเนี่ยมันหัวเนี่ยมันมันไม่อยู่ ก็คือหัวที่มาแทนไอ้หลุยอ่ะ ก็คือเขาอะพักกลายเป็นว่าแก๊งอะมันไปต่อไม่ได้ เราก็เลยให้ซัมเมอร์อะขึ้นมาทำซัมเมอร์มันก็ขึ้นมานำได้ประมาณเดือนกว่าเกือบสองเดือนแล้วแก๊งมันก็ไปไม่ไหวมันโดนตีเยอะเกินเท่าที่ผมฟังมานะ มันโดนตีหนักเกินจนแก๊งมันจะแตก อ่าทีเนี้ยผมก็เลยเห็นว่าฮิโรชิผมที่ดาวเนี่ยมันมันก็มีแต่คนโตๆเนาะมันก็อยู่กันได้แล้วผมก็เลยว่ากะว่าจะเข้าไปช่วยใน SMD ที่ดาวด้วยแล้วก็ของสตาร์เนี่ยจริงๆถ้ามันไม่ได้มีหัวขึ้นมาช่วยผมทำเนี่ยมันไม่ไหวเพราะว่าสตาร์เนี่ยมันแก๊งสี่สิบสล็อตผมคิดว่าผมคนเดียวไม่ไหว อืม เพราะว่า SMD ที่ดาวผมผมก็รับปากน้องไปแล้วว่าจะเข้าไปช่วยวันนี้ผมก็จะเข้าไปออกสล็อตฮิโรชิแล้วก็ผมมามีคนของผมที่จะเอาไปเข้าด้วยไอ SMD ที่ดาวที่มีที่มีของมีอะไรอ่ะ เออแต่กลายเป็นถ้าที่สตาร์เนี่ยมันมันมัน มันคนออกเยอะด้วยหรืออะไรเงี้ยผมคิดว่า ลำบากพอสมควรเลย ลำบากมาก ตีแค่นี้มันไม่ใช่ประเด็นแต่ครับของ SMD ก็มีล้นแต่จิตใจมันก็แยกกันแค่นั้นเองตอนนี้ เมื่อก่อนกูเห็นมีบอสตั้งหลายคนตอนนี้ไปหมด อย่างน้อยตรงเนี้ยมีไอ้เขือก็ ก็ยังดีเพราะว่าก็อย่างที่บอกว่า ตัวผมเองผมผมจะรับจบแบบสองที่แบบเต็มแบบเต็มกราฟเลยก็ไม่น่าไหวเพราะว่า <coughs> ที่ดาวเนี่ยมันไม่มีหัวแล้วผมก็อาจจะต้องไปนำหลักให้น้องมันอันเนี้ยของ SMD ที่ดาวนะแต่ว่าที่สตาร์เนี่ยอย่างน้อยถ้ามีไอ้เขือเนี่ยมันก็ยัง ช่วยผมได้ เนาะที่เนี่ยถ้ายังมีไอ้เขืออยู่ผมผมก็คิดว่าโอเคเรื่องการคัดคนหรืออะไรไม่น่าใช่ปัญหาเรื่องการเอาคนเข้าเมืองหรืออะไรไม่น่าใช่ปัญหา อืม มาดิสัตว์ เว้ยเลยอะ ใครโทรมา
ไม่นัด
มามานี่มาพี่คอปมาผมมาพี่คอปมานี่มา
หนึ่งก่อน
โอ้ห่วย เฮีย นอนงอมไอสัตว์
เข้า
แม่นะน้อง แม่นะน้อง เหรอ ขอพูดมาดิ
อันนี้อันนี้
ไปพี่
มึงจะเอาไงต่อนี่แก๊งเนี่ย จะเอาไงต่อแก๊งอ่ะ
แล้วค่อยเกิดแล้วค่อยคุยเรื่องพี่
สวยครับเฮีย
ให้เขาชุบเลยไหม
เฮียหน่อยเฮีย
นอนนานเดี๋ยวพี่ต้องไปที่ดาวก่อน
เฮียโห damage แรงจัด
ฮัลโหลครับไอจินไอจินชุบหน่อยดิจินเดี๋ยวพวกพี่ไปก่อน ต้องไปคุยแก๊งต่อ
เรื่องของใครครับ คุณสายฟ้า
ได้ครับพี่ฟ้าแฟนทอม
ฮัลโหลครับสายฟ้า
อ่า
<laughs> เปล่าพี่เปล่า
เออฮัลโหลครับไม่ต้องคืนหรอกครับโอเคครับพี่ชาย
ฮัลโหลกูไม่มี เอ ดี มาได้ชุบหน่อย ไปเจอแลนแดงนะไปเจอแลนแดงนะ
พี่ชายช่วยผมได้ไหมผมเอาเอดีให้
ไม่มี เอ ดี ครับ
โอเคครับ
<laughs> กูปล่อยโสแม่งเลยล่ะ ตอนแคร์ เว้ยกูไม่น่ามานวลเลยสัตว์ ไม่ขอให้มันชุบกูบอกเลยนอนเป็นเสี่ยวไอ้เหี้ย นอนเสี่ยวแดกบอกเลยว่านอนเสี่ยวแดก ไอยกแทบไม่เห็นเข้าเมืองยกนำไม่ไหวเรา SMD ที่นี่พักหรือแตกไม่ได้นะมึงก็รู้ผลกระทบมันมี พี่ยกนี่เมียเอ่ยลูกเอ่ยทำรถเอ่ยไม่น่าไหวแล้วก็ล่าสุดอ่ะพี่ยกอ่ะมันจะไปทำแก๊งที่ที่ดาวด้วย <coughs> โหลน้อง
ไม่พี่
พวกเราไม่เข้ากันเลยเหรอ
มีอยู่สามคนในเซิร์ฟมั้ง
เข้าผับจีอยู่อะพี่
สี่คน
ใช่ไปนั่งเข้าผับจีอยู่
ไม่เราจะเอายังไงกันต่อคุยกันไปบ้างยัง
ไม่ได้คุยเลยพี่ก็ที่พิมพ์คุยบอกก็ตกลงคุยพรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอ
อ่าใช่ตกลงคุยพรุ่งนี้แต่ว่าไอ้บัสอ่ะมันมาหาพี่เมื่อกี้บอกว่าที่จะออกอ่ะมีสิบสองคนมันบอกว่ามันจะไปทำแก๊งที่หลุย
มีโกนะเนี่ยมีไอยผมโกอยู่นะ
อ่าพี่ก็โกอยู่
โอเค
อืม ก็เลยอยากรู้ว่าจะเอายังไงกันต่อ อันนี้เองได้ไปกับไอ้บัสปะหรือไม่ได้ไป
ผมไปพี่
อืมได้มาได้ละไปไหม
เออตอนแรกก็ไปแต่ผมเลยขอเดี๋ยวคิดอีกทีก่อน
อืมอืม
ขอลองฟังพรุ่งนี้ก่อน ว่าเดี๋ยวผมก็ตัดสินใจหลายอย่างด้วยผมก็ตามพวกพี่ผมด้วยพวกพี่ขายยาอย่างเงี้ย
อืม แล้วขายยามันว่าไงอ่ะ
อยู่สยามมันไม่รู้ว่าทำเหี้ยอยู่
แปะพวกไอ้ขวดอะนะ
แต่ขวดมันไม่ไปอ่ะแม่งพิมพ์ไม่เฉย อยู่กับไอ้เขือไอ้เขือ
อืม เสือไหนดิ
เขือ
อ๋อไอ้เสือ อันนี้เองไปขอโทษพี่เกดยัง ไปคุยยัง
ใครพี่ ไอ้ใครผมเหรอดีไอ้ดี
ไอ้ดีอ่ะ ไอ้ดีอ่ะ
รอหมายถึงในไหนพี่ในเกมเหรอ
เออ
ยังไม่ได้ไปเลยพี่
จะไปคุยกับเขาไหมให้มันจบจบไปเพราะว่าเมื่อวานพี่ไปคุยกับพี่เกตพี่เกตมันบอกว่าเองอะทักไปหามันแล้วก็ไม่ได้คุยกันต่อใช่ปะ
ใช่รอผมมาทักไปหาเขาแล้วก็รอเขาว่างรอเขาว่างโทรแต่เขาก็ไม่รู้ว่ะ
อืมจะไปคุยไหมล่ะเดี๋ยวพี่พาไปคุย จริงๆเขาก็ไม่ได้ติดใจอะไรแล้วแหละเอาจริงๆอะ
ไม่รู้เลยพี่ตอนแล้วจะเรียกคนมารวมไหมพี่ยังไงเดี๋ยวสตาร์ทให้
ก็พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เพราะว่ามันไม่อยู่กันหลายคนนี่
วันนี้ใช่ปะ
เออวันนี้ไปเที่ยวหลายคนนี่เดี๋ยวรอกลับมาก่อนแล้วก็ อืมก็เดี๋ยวคุยพรุ่งนี้ทีเดียวเลยก็ได้ <coughs> เอาตอนนี้เองจะไปคุยกับพี่เกณไหมพี่เกณมันอยู่นะ ไปคุยให้มันจบๆดีกว่าเชื่อพี่ หรือว่าเองยังไม่พร้อมคุย
เราคุยข้างนอกเลยไหมพี่ฟ้าผมนัดเขาไว้ข้างนอกใช่ใช่
อ่างั้นเอง อ่าเองก็ไปคุยกับเขาส่วนตัวก็ได้อย่างนั้นอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ผมรอเขาว่าง
เออเคลียร์ให้มันเคลียร์ให้มันจบจบเพราะว่าพี่คิดว่าถ้า ถ้าจะอยู่ต่อหรืออะไรอะถ้ามันเคลียร์มันเคลียร์ปัญหากันไม่จบพี่ว่าก็อาจจะอยู่ยาก
ใช่ใช่ใช่
อืม ก็เดี๋ยวบอกพวกเราอ่ะมายืนมายืนแลนแดงกันก่อนก็ได้นะ แลนน้ำเงินไม่ไม่ไม่ต้องไปยืนแล้ว นั่นแหละ ก็ไม่น่ามีอะไรงั้นเดี๋ยวรอคุยกันพรุ่งนี้ก็ได้น้อง เดี๋ยวว่ากัน
ได้พี่ได้ได้ได้โอเคพี่
โอเคโอเคเดี๋ยวเจอกันน้อง
เจอกันพี่เจอกัน
เฮ้ยใครอ่ะ ปอนเหรอขวดเหรอ
ไอ้ขวดอะไรไอ้ขวดมันไปสยามกับเขาด้วยไม่ใช่เหรอไอ้ขวดอะ
ไอ้ขวดไม่ไปแม่งบิดไอ้ขวดอะ
<laughs> มันมันบีดใช่
เอารถไปใช้เปล่าเองจะขี่ไปไหนเปล่าเอารถไปใช้ก่อนเปล่า
มันพูดเหมือนจะไปเฉย
มีรถอยู่พี่มีรถประกอบอยู่พี่
โอเคโอเคโอเค
โอเคพี่ชาย นัด
เดี๋ยวให้น้องไปคุยส่วนตัวข้างนอกกับพี่เกตแล้วกันครับคนดู เดียป้าสวัสดีครับน้องเกม ขายาคือคนที่มาจาก เอ็ม เค เค ใช่ไหมไม่น่าใช่นะ เดี๋ยวผมขอไปคุยกับ SMD ที่ดาวก่อนคนดูเดี๋ยวขอไปคุยกับน้องๆ SMD ที่ดาวหน่อยเพราะว่าผมก็จะเข้าไปช่วยน้องมันทำเหมือนกัน โอ้โหเฮีย SMD สองเมืองเลยทั้ง SMD Star ทั้ง SMD ดาวเย็ดแม่งจะแตกคู่เลยไอสัตว์ คู่